สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอทักทายพี่น้องเข้าสู่ช่องกะทิเซาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้กะทิทักทายกับเมนูร้อนๆ บรรยากาศหิมะตกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกะทิจะพาไปดูแต่ละห้องเนาะ ตรงริมหน้าต่างริมประตูอะไรอย่างเงี้ย ริมระเบียงเนาะ แต่อันนี้ก็ทักทายกันกับเมนูหอยก่อนเนาะพี่น้องนี่ หอยแมลงภู่ ลวกต้มเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่จานก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเปิดน้ำออกของตะแกรงไว้ก่อนเนาะ นี่ วันนี้ทักทายกับเมนูหอยพี่น้อง เมนูหอย เดี๋ยวจะพาเดินดูในแต่ละห้องของกะทิเนาะ เห็นกันไหม ถ่ายรูปหมดวันเลยเนาะพี่น้อง มันน่ะ ยอมเลย ทำไงได้เนาะพี่น้องเนาะ คนมันชอบเนาะ เมนูร้อนๆ เราก็ตำเครื่องแล้ว ตำเครื่องไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง แต่ละห้อง เทก่อนจ้า หอยแมลงภู่เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ แล้วก็น้ำจิ้มเผ็ดๆ อร่อย นี่เนาะ หอยแมลงภู่สดๆเลยพี่น้อง สีสันน่ากินเลยจ้ะ แล้วก็น้ำจิ้มกะทิก็ตำพริกไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวไปไว้บนโต๊ะก่อน นี่ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องทีหลัง นี่ตำพริกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจะพาดูบรรยากาศก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาปรุงเครื่องแล้วก็มาตำกินกัน นี่ เมนูวันนี้ก็นี่แหละ ใต้แสงเทียน ยังไม่ได้จุดเทียน ผลไม้หลายอย่าง อันนี้ก็คือมุมกินข้าวของกะทิกับสามีเนาะ วันนี้จะพาเดินดูแต่ละห้อง ก็ยังไม่เรียบร้อยหรอกพี่น้อง แต่ว่าไหนๆก็แบบถ่าย เราก็อยากถ่ายเก็บบรรยากาศในช่วงหิมะตกด้วยเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะมานั่งกินข้าวอยู่ริมหน้าต่างตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เมนู เดี๋ยวพาเปิดไปดูข้างนอก เห็นบรรยากาศ ยังมีบรรยากาศหิมะอยู่ไง ก็เลยอยากถ่ายเป็นวิดีโอ นี่เนาะ บรรยากาศกลางคืนพี่น้อง บรรยากาศตอนค่ำประมาณกี่โมงแล้วเนาะนี่ ยังไม่ได้ไปดูเวลา เดี๋ยวกะทิจะบอกเวลาอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ โคมไฟด้านล่าง อันนี้ก็คือระเบียง ระเบียงเป็นตู้กระจกหมดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่ติดถนนใหญ่ มันจะได้ไม่ต้องเสียงดังเนาะพี่น้องเนาะ หิมะเห็นไหมพี่น้องขาวๆ บรรยากาศหิมะตกเนาะ เดี๋ยวที่เปิดให้ดูก็ได้เนาะ จักนิดจักหน่อย เห็นไหมพี่น้อง สีสัน นี่คือบรรยากาศกลาง มืดๆเนาะ น่าจะมืดแล้วแต่ว่าเวลายังไม่ดึกดอกแต่ว่า หน้าหนาวอ่ะ มันจะมืดเร็ว นี่บรรยากาศข้างนอกเนาะสวยงาม เย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยกะทิก็ทักทายอยู่มุมนี้ เขาก็พาเด็กดึกปานนี้เขาก็พาเด็กน้อยไปเล่นอีกนะ สนุกสนานเราเปิดให้ดูก่อนพี่น้อง ไหนๆเขาก็ออกมาละเนาะ เขาก็จะลากเด็กน้อยชอบเด็กน้อยไม่รู้จักหนาวเลยอ่ะพี่น้องดูสิ แล้วก็ลากไว้นั่นเนาะเด็กน้อยชอบเดิน นี่ก็คือบรรยากาศ ในห้องที่กะทิอยู่ เราย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่คือดีมากเนาะหมานในเรื่องงานคล่องแคล่วทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ กะทิก็ดีใจคือกัน ที่ย้ายมาอยู่ในเมืองก็มีสิ่งดีๆ หลายอย่าง ตามมาเนาะนี่ปิดไฟ เดี๋ยวเราจะมานั่งกินตรงนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวไปดูห้องอื่นๆก่อนก็ยังไม่เรียบร้อยดีทุกอย่างเนาะพี่น้อง ห้องครัวเขาก็จะมาทำในเดือนกุมภาเนาะ กะทิก็อยากจะลง YouTube เอาไว้เป็นความทรงจำดีๆเนาะพี่น้องเนาะ นะเครื่องดื่มเยอะแยะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นห้องครัวเนาะห้องครัว ก็กว้างอยู่พี่น้องกว้างกว่าแต่ก่อนเยอะนี่ บรรยากาศในห้องครัว เดี๋ยวจะพาไปดู ห้องอื่นๆนี่เนาะ ภาพรวมก็จะประมาณนี้กว้างอยู่พี่น้อง มุมดื่มกาแฟมุมนั่งกินข้าวของเราสองคนเนาะ นี่ก็ห้องเก็บของของกะทิ เพราะว่าอุณหภูมิในนี่จะร้อนมากเนาะเนี่ย ก็เลยเอาพริกเอาเห็ดเอาอะไรที่เป็นของแห้งมาเก็บไว้ในนี่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เพราะว่าอุณหภูมิในเนี่ย ร้อน พวกผักพวกอะไรเนาะนี่ห้องเก็บของของเรา สวยงามพี่น้อง ตู้ปลาก็ยังไม่ได้เอาปลาใส่เพราะว่ามันมีตู้เล็กอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขาเปิดไฟ อันนี้ก็เป็นมุมไหว้พระของกะทิเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย มุมไหว้พระ อันนี้ก็ เป็นที่เก็บเสื้อผ้านั่นแหละ ประตูเข้ามาเนาะ ก็จะมีช้างนำโชค กะทิก็จะเอามาตั้งเอาไว้ตรงนี้ พอเสร็จจากมุมนี้เราเข้ามาถึงช่องนี้ เราก็จะไหว้พระกันก่อนเนาะพี่น้องเนี่ย ไหว้พระมาทุกครั้งเวลาเข้าห้อง เนี่ย อันนี้ก็คือมุมไหว้พระของกะทิเนาะ นี่มุมที่กะทิชอบที่สุด เพราะว่าท่านก็สวยเนาะ เราก็พยายามจัดสรรรังสรรค์ให้ท่านอยู่เป็นสัดเป็นส่วน เพราะว่าพื้นที่มันก็ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็ได้เป็นเฉพาะแต่ละส่วนไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบริเวณห้องโถงก็กว้างอยู่พี่น้อง นี่เนาะ ไปดูห้องนอนของกะทิกับสามี กะทิก็เปิดให้ดูเนาะ เพราะว่าชีวิตกะทิเนี่ย เป็นสาธารณะเนาะพี่น้อง กะทิไม่ได้ปิดบังอะไร นี่เนาะ ตรงที่กะทิอยู่ก็จะมีโทรทัศน์ไว้นอนดู สุขสบายอยู่พี่น้อง ที่นอนก็นุ่มๆเนาะ นี่ นอนก็นุ่มดี นี่แหละ เราก็อยู่อย่างนี้แหละ อยู่กับสามี ก็มาเปิดหนังดู ระเบียง ก็นอนหันหัวไปบ่อนห้องพระเนาะ เราก็เปิดดู นี่หิมะตกพี่น้อง เราก็ได้เห็นหิมะพร้อมเนาะ เนี่ย หิมะตก ข้างสวนก็ระเบียงเนาะพี่น้อง เขาก็ประดับไฟแสงสี มันก็สวยงามไป ก็สบายเนาะพี่น้อง นี่ก็ตู้เสื้อผ้าใหญ่ เห็นเนาะ เป็นล็อกไป ก็ดีใจนั่นแหละ ถึงอยากที่จะเอาลงเป็น YouTube เป็นความทรงจำดีๆ สวยๆไว้เนาะ นี่นอนดูหนัง คิดถึงเราก็มาเปิดดูเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ต้องเก็บข้อมูลเอาไว้ ต่อไปมาดูในห้องทำงาน ห้องทำงานของกะทิ เปิดไฟก่อน ตะนะแดน นี่เลยจ้า นี่เป็นห้องแกลเลอรี่ของกะทิเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ตู้ปลากับมุมพักผ่อนเนาะ เนี่ย งานก็จะเรียงเอาไว้แบบนี้ สวยงามเนาะพี่น้อง นี่ก็มุมนี่นะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าเลยพี่น้องเนี่ย งานก็ประดับตกแต่งเอาไว้ ลังก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ออเดอร์หลายเนาะ ก็เลยเอามาไว้ในนี่ คอมพิวเตอร์ไว้ปริ้นงาน ก็อยู่ในมุมนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงทำงานเนาะ ก็เลยต้องจัดสรรพื้นที่ในการทำงาน นี่แหละพี่น้อง ก็เลยเอามาให้ได้ชมกัน ก็นั่งดูบรรยากาศไปเนาะนี่ก็มุมทำงานโคมไฟ นี่แหละข้างนอกแล้วก็เปิดไปดูหิมะได้เนาะเนี่ยเวลา เราทำงานเห็นไหมพี่น้อง นี่เพื่อนเขาก็ประดับไฟแสงสีหิมะอยู่ข้างนอก สวยเย็นพร้อม นี่เนาะ ก็มีความสุขดีเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราแบบ มันโอเคเราไง นี่ก็ห้องทำงานที่แบบว่า อยู่ตัวในระดับหนึ่งเนาะพอได้มาทำอะไรแบบนี้มันก็ รู้สึกดีอ่ะพี่น้องดูสิ ห้องทำงานของกะทิเองเนาะ อันนี้กะทิก็ตั้งไว้เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเราเขียนเสร็จแล้ว เวลานี้เราก็หันมาดูตรงนี้ หันไปหันมาเนาะโต๊ะก็ หมุนได้เนาะพี่น้องเนาะเราก็อยู่อย่างนี้ ทำงานไปศิลปะสร้างสรรค์สิ่งดีๆมาให้ พี่ให้น้องได้ชมกันเนาะก็เปิดแกลเลอรี่ อยู่ประเทศเยอรมันก็สร้างสรรค์วาดภาพ มาให้ได้ชมมาขายกัน ก็เดี๋ยวกะทิก็จะลงคลิปต่อๆไปให้ดูเนาะว่าทำไมถึงได้ทำงานนี่หรืออะไรแบบนี้ วันนี้ก็แวะมาทักทายกันก่อน เอามาให้ได้ชมกัน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องรับแขกนี่ห้องสุดท้ายแล้ว สามีก็นั่งอยู่ในห้องนั่นแหละ ห้องน้ำไม่ให้ดูดอกเนี่ยห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำยังไม่เรียบร้อย แตนตะแดน นี่พี่น้อง มุมนี่เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นมุมออกกำลังกายของเราเนาะที่กับสามี ก็ดูหนังอยู่ต้นคริสต์มาสเรายังไม่ได้ เอาออกเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเรายังไม่ได้ เอาต้นคริสต์มาสออกเลย กะทิก็กะว่าอีกสักนิดเนาะเดี๋ยวกะทิจะมาเอาออกของขวัญก็ยังอยู่นี่ยังตั้งไว้อยู่เหมือนเดิม ก็สวยงามแหละพี่น้องสีสันงามตานี่เนาะ ประดับประดาไฟแสงสี ระยิบระยับ สวยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรที่ใช่เลยนะ ขออนุญาตยกกล่องสักนิดนึง เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย ตั้งยาวๆนี่นะพี่น้องเนาะสวยไหมสวยเลย ที่ก็ เขาเรียกว่าอะไรเอามาให้ดูในแต่ละห้องในแต่ละส่วนเนาะ นี่สำหรับอพาร์ตเมนต์ใหม่ที่เราย้ายมาอยู่ บรรยากาศหิมะอยากให้ดูช่วงหิมะตกด้วยไง ก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอวันนี้เนาะ เนี่ยเป็นระเบียง ก็มีกระต่ายสองตัวนี่ กระต่ายสองตัวอยู่กับกระจกเห็นไหมพี่น้อง มันก็อ้วนน่ารักตะมุตะมิเนาะ สีสันงามตา ประตูก็เปิดเข้าหากันได้เนาะพี่น้องเนาะ คริสต์มาสซันตาคลอส เทศกาลไหนๆ ก็ดีงามหมดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราชอบไง มุมพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เขาอายเขาไม่อยากถ่ายทำกับเองก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาไม่คือเอง สามีเขาก็นั่งอยู่มุมนั่น ต่อไปเราก็จะพาไปกินหอยเนาะ ไปกินหอยกันเลยพี่น้อง นี่มุมไหว้พระ ขอปิดไฟก่อน เราทำน้ำจิ้มก่อนเนาะพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บๆเลย ยังมีเวลาอยู่ มา เพราะว่าคนเยอรมันเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่เลยนะพี่น้อง ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ชอบถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเหมือนเองเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นพื้นที่ส่วนตัว เขาก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็ไม่ว่าอะไรเนาะพี่น้องเนาะ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ถ้าเราอยากจะถ่ายหรือเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำได้เนาะ แค่เขาไม่ได้มาถ่ายกับเราบ่อยๆ แค่นั้นเอง ก็ไม่เป็นไร เป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ทำไป นี่เรามาทำน้ำจิ้มกันเลยพี่น้อง ตำพริกเรียบร้อย เดี๋ยวปาดมะนาวบีบใส่ ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ปรุงเครื่องก็อร่อยเลยพี่น้อง มาดูกันเลยจ้า ของที่เน้นเปรี้ยวหวานเนาะพี่น้องเนาะ เน้นเปรี้ยวหวาน ใส่มะนาวไป กระเทียมดองก็มีเด้อพี่น้อง กระเทียมดองดองเอง ดองอร่อยเลยเนาะ ใส่น้ำตาลไปจักสองก้อน ชูรสขาดไม่ได้เลยคือชูรส ใส่หลายอร่อยหลายว่าสิ น้ำปลา น้ำปลา จะใส่น้ำกระเทียมดองไปจักนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มรสชาติกลมกล่อม เปิดได้ไหม ไม่เคยเปิดได้ เปิดไม่ได้ก็ไม่ใส่เลยพี่น้อง เปิดได้อยู่ สะดวกสบายทุกอย่างแหละพี่น้อง นี่น้ำกระเทียมดอง สัก 2 ช้อน เพิ่มความหอมเนาะ กระเทียมดองก็ทำเองแหละพี่น้อง ปลูกจากสวนเนาะ ปลูกจากสวน ถึงเวลาเก็บเกี่ยวเราก็เอามาทำเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถ้วยก่อน เวลาถึงช่วงเก็บหอมกะทิก็เอามาดอง แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ลงปลูกเลย มีเวลาเนาะ แต่ไม่เป็นไรพี่น้อง มีหลายหลายกระปุก ทำไว้หลายหลายกระปุกเนาะ น้ำจิ้มเสร็จแล้วพี่น้อง น้ำจิ้มหอยแมงภู่ มากินหอยแมงภู่กัน บรรยากาศริมหน้าต่าง สามีเขาก็ไม่ได้มากินด้วยเนาะ เพราะว่าเขาไม่รู้จะกินหอยแค่เอง นี่พี่น้อง อร่อยนะ เดี๋ยวกะทิขออนุญาตชิมก่อนเนาะ นี่ผักเนาะพี่น้อง ผักจิ้ม เอามาจิ้มเป็นเมี่ยงเนาะ เดี๋ยวชิมให้ดู น้ำจิ้มเผ็ดมากพี่น้อง ดูจากสีผิวแล้ว โอ้ย หิวข้าว กินเพียวๆเลยเนาะ แก้มไวน์ อร่อยอ่ะ นัวดีจ้ะพี่น้อง เปรี้ยวหวาน เข้ากันดีอ่ะ กับหอยอ่ะ เน้นพริกนะพี่น้อง รสชาติอย่างนี้เหรอ แมลงภู่ก็ซื้อ อยู่ในห้างเขามีขายเนาะ ห้างแถวนี้ กุ้งก็มี แต่ว่าไม่ได้ทำ วันนี้ทำหอยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดดีจัง อร่อยพร้อม เผ็ด สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พาดูห้องกันเรียบร้อยแล้ว ในแต่ละห้องที่กะทิอยู่ ก็ทุกอย่างก็โอเค มีความสุข กะทิเป็นคนบุรีรัมย์เนาะ สำเนียงก็เลยจะออกประมาณนี้เนาะ กะทิก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องยูทูบเบอร์ของกะทิได้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ